สวัสดีครับท่านผู้ชมชาว YouTube วันนี้ก็ อยู่หน้างานครับขุดบ่อถมที่2ไร่ครับ อยู่กับทีมงาน KP เจริญทรัพย์ครับวันนี้ อันนี้เป็นงานเหมาครับ รถ10คัน อันนี้ขุดบ่อหมดนี่ครับผมขุดเอาดิน เพราะว่าบ่อดินตอนนี้ก็เริ่มหายากแล้วครับ เดี๋ยวตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะสูบน้ำตรงนี้ออกครับ สูบน้ำออกขุดฝั่งนี้ต่อ อันนี้ก็มาจอดรอแล้วครับเรื่อยๆครับ รถวิ่งตามๆกันมาครับ วิ่งประมาณ15โลครับไปกลับเกือบ30แต่ก็ยังพอขุดทันอยู่ครับตอนนี้ ตรงนี้ทำเวลาครับให้จบก่อนสงกรานต์ ว่ารถเริ่มเยอะเริ่มวิ่งยากครับ ตัวนี้ใส่เต็มกล่องครับ ถึงจงอาง เป็นงานเหมา ผมลึกประมาณ3เมตรครับตัวนี้ ผมอยู่2ไร่ น่าจะเหลืออีกประมาณ150เที่ยวน่าจะเต็ม งานมีเรื่อยๆครับทีมงานนี้ งานไม่ค่อยขาดสายเท่าไหร่เป็นทีมงานใหญ่ครับ อันนี้ใส่ไม่นับตักครับเอาแบบเต็มกล่องแบบล้น เอาเที่ยวเดียวให้คุ้ม นี้อาจจะขุดช้าหน่อยครับเพราะว่า ดินเริ่มแข็งครับ ไม่เหมือนลอกนา ดินเริ่มขุดยากรถเริ่มโหลด นี่ครับ อีกประมาณ4ตักน่าจะเต็ม ตอนนี้วิ่งก็น้ำมันวันละ1,000ครับ วิ่งได้คนละ10เที่ยว สูงสุดก็11เที่ยวครับ แล้วก็วิ่งตามๆกันไปเรื่อยๆครับ เนี่ยครับเราอัดให้เลย นี่ครับกดให้พร้อม กันตกครับ ตอนนี้เราวิ่งผ่านหมู่บ้านเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะตำหนิเราได้ เราต้องกดให้เรียบร้อย ออกตัวนิ่มๆครับอันนี้เดี๋ยวเรามาใส่พี่ร็อกต่อครับ พี่ร็อกกี้195อันนี้สระก็เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับครึ่งหนึ่ง เริ่มแต่งทรงเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ดินเหนียวครับ รถโหลด ตอนนี้วันหนึ่งก็ขุดได้เป็น100เที่ยวครับ เป็นโกเวมาร์คทรี เราขุดไปเรื่อยๆครับงานนี้ แต่เราจะเอาให้จบก่อนสงกรานต์แน่นอน งานจะได้ไม่ยืดเยื้อครับ เพราะว่าเรามีงานที่ใหม่ต่อ เรามีงานอีกเยอะครับ ดินเริ่มเปียกเที่ยวนี้น่าจะหนักหน่อย ตอนนี้รถยังไม่มีเข้ามาต่อเนื่องครับรถน่าจะขาดสายน่าจะช้าหน่อย รถแบ็คโฮก็จอดรอไม่นานครับ นี่ครับเราจงอาง รถค่อนข้างจะโหลดหน่อย ผมเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ